สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับ เอส เอ็ม บุ้ย FNFWhittyZa เนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการโปรโมท กันอีกเช่นเคย
มาบอกตึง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 เพื่อแปลกแปลกันมาอีกแล้ว เดี๋ยว ยี่สิบสองนาทีที่แล้วเดี๋ยวพี่ก็บอกอันนี้ถูก อันนี้ถูก
เรามาอัดใหม่กันเถอะ
เฮ้ย อันล่าง no thank you อันข้างบนเนี่ย thank you
เบาๆเสียงดิ มาเรามาโปรโมทกัน ใครอยากให้โปรโมทเม้นมาใต้เม้นนี้แปด แปดความคิดเห็นห้าช่องนะ
อืม
เราก็ยังไม่เลิกกินมะม่วง
อ๋อ อ๋อแพตตี้อยู่ในนี้นี่เอง
บ้าเอ้ย อ่ะเรามาโปรโมทช่องนี้กันก่อน
สดชื่น
ช่องนี้เข้ามา ไอเด็ก
กินน้ำเปล่า
บ้า
กินน้ำที่ไม่มีน้ำ
มา ช่องนี้ชื่อ
ยูเอช แอล Mode
เดี๋ยวตีบเลยดิเนี่ย
ฟรีไฟ
ชื่อช่องลาวซ่า
อ๋อฟิฟฟี่
ลาวซ่าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง มีแมวจองแล้ว
อ๋อ ฮะ
รักเต้าแซม ไม่เกี่ยว เรามาดูคลิปกัน ความคมชัดการยิงหัว สี่สิบสอง เมตร
อารมณ์ได้เข้าอ่ะ
ดูแล้ว
ไม่เป็นโกนะ เปล่า
สี่สิบสอง ปืนอะไรก็ไม่รู้ยิงเข้าสิบสี่สิบสอง อืม ปืนไอปืนแม็ก แม็กสิบมั้งถ้าจะไม่ผิดปืนกลเบา เป็นปืนกลเบาที่เพิ่มมาใหม่เนาะ นะเรามาดูคลิปอื่น โปรโมทช่องเพื่อนในเกม Free Fire นี่ คนสุดหล่อ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าช่องจริงหรือช่องปลอม ไม่มีผู้ติดตามน่าจะช่องปลอม เดี๋ยวเราค่อยไปดูช่องนั้นกันนะเดี๋ยวเราค่อยไป เขาเรียกอะไรนะโบ เดี๋ยวเราค่อยไปดูด่ากันน้องจากด่าพลสุดหล่อดูแล้วสะใจดูแล้วจะสะใจ
คนครับระวังนะครับ บ้า ไอเนี่ยมันบ้า อย่า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน มันบ้าไอเนี่ย ทุกคนระวังนะครับ
ไอ้ขี้ก๊อกไอ้เลวไอ้หน้าด้านไอ้ขี้ก๊อกไอ้เลวไอ้หน้า มากเหรอฮะคิดมึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายเฟี้ยวมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
อืม
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
นะครับเอาชีวิตรอด ชาร์จแป๊บ อ่าฮะ อาจจะมีเป็นไม้ครับเอาชีวิตรอดเนาะ ไม่ใช่อันนี้ เราจะเอาลิงก์แรกไป แป๊บหนึ่งนะ เอาลิงก์แรกปั๊บ คัดลอกเรียบร้อย อ่าคนที่สองเป็นปังปอนแอนิเมชันเกม แอนิเมชันแอนด์เกมมิ่งเนาะ อืมอ่านนี้ก่อน เขาบอกว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณจะมีความสุขและความอยากตายได้ทุกเมื่อเชิญดูได้ตามอิสระ ไอ้ข้างบนที่เป็นรูปกระรอกเราไม่รู้นะเป็นน้องทำ แฟนอาร์ตแกตปันซ่าภาพแตกหน่อยนะครับเพราะซูม ว่าเล็กไป ว่าเล็กเกินไปด้วย ไงน่ารัก ช่องนี้เป็นช่องที่เราติดตามเขาอยู่ด้วย นี่ไงพี่เขา น้อง น่ารักบอกแล้วแต่ไม่ได้วาดเล็กไปขนาดนั้นนะครับน่ารักมากเลยจ้าพี่เกตเข้ามาด้วย บอกแล้วพี่เกตมันซ่าผู้น่ารัก ใช่ถูกแล้วเมื่อมือหลังต้นฉบับใต้คลิป
I want a golden ticket! I want a golden ticket!
And then a girl cried out, and in her hand a panacea.
What
A golden
What นี่มิสเตอร์สติ๊ก มิสเตอร์สติ๊กแมนที่ทำยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปประมาณ สามสี่ คลิปนะแต่แต่แต่ละคน อันนี้คลิปที่สามเนาะ คลิปอย่างแบบนี้ ตัวนี้เป็นมีม มิสเตอร์ Incredible Become Candy นะ สุดท้ายทำไม่เสร็จน่ารักกันเนี่ย ต้องทำเออขอโทษ Become Candy Become Uncanny นั่นอีกอันหนึ่ง What อ๋อใช่มีอันนี้อยู่อันสุดท้ายเลย เห็นนี้ เดี๋ยวเขาทำสวยนะ สำหรับปากอิโมจิสปีดรัน เฮ้ยได้อยู่ ว้าวกวน จบ อืม ตะบูลีน่าจัง
บ้านเรามีสระว่ายน้ำด้วย โอ้ยก็แค่สระเราก็มีสระอะไร
สบู่ลีน่าจังนะคะ ล้างและหอม
ปืนของคุณเวอร์ชันไทย อะไม้ ลูกโม่อะ โอเค อ่าไม่คุ้นเลยอันนี้ โอ้ มันเป็นปืนไอ้ลืมชื่อ โอ้โห อันนี้ไม่คุ้นเลยฮะเป็นปืนปืนรัว เอิ่มนี่ปืนยุคไซเบอร์พังเหรอ เริ่มเริ่มอนาคตเอ๊ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามาอ่ะกลับแล้ว อะไรอีกเนี่ยน้องมาต่อ เป็นปืนกลยุคไซเบอร์พังโอเค แต่โอเคอะ เออทำไมปืนนี้คุ้นๆเหมือนติดไหลเลย ใช่เป็นปืนกลติดไหล ติดไหลหุ่นยนต์อะ แล้วมันสามารถยิงรัวได้ถ้าเราคิดนะ นี่คือเฮนรี่เมื่อกี้ใช่นะ อืม อ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะลิงก์ที่สอง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ไปคนที่สามเป็นสกายเรลทีเฮด อ่าเราจะให้ดูสามสี่คลิปเนาะประมาณนั้น คลิปแรกและช่องใหม่สปีดเพน เป็นการวาดที่สวยมากซึ่ง ออกแนวไอ้นั่นนะออกแนวอุ้ยลืมไปว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ เปิดให้ฟังนิดหน่อยแล้วกัน แนวสิบแปด ออกไปทางแนวสิบแปดบวกแต่ก็ ไม่ขนาดนั้น ประมาณนี้นะ คลิปที่สองเล่นดีฟีดครั้งแรกกระตุกมาก เดี๋ยวคลิปที่เสียงเบามากแต่ไม่เป็นไร กระสีนี้รัวชัวร์รัวไปด้วย โอ้โน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เก่งนะถือว่าเก่งมากเลยนะ อะไรแม่ สองคลิปนะอืมคลิปที่สาม สร้างสกินบิ
คลิปวิดีโอนี้มันจะดูความล้าสมัยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปเมื่อห้าเดือนที่แล้วครับ แต่ผมจะเอามารีเมคใหม่นะครับเพื่อความทันสมัยนิดหน่อยนะครับ
ตกใจ รีเมควิดีโอ
ร้านเกมแห่งหนึ่ง
อะไรแม่ อืม
จู ฉันตันตันพี่วันนี้ได้ไหม
อืม
ว่า
เขาบอกข้ามตอนถึงถึงหนึ่งสี่ได้เลย ชุดใหม่เลยนะ สวย น่ารัก บัตเฟนเหมือนแมวมากเลย แต่ว่าเก่งนะ อ่าประมาณสามวิดีโอแล้วเนาะ ต่อมา ลิงก์ ปั๊บลิงก์ช่องสามช่องที่สามไม่ใช่ช่องสาม สามช่องผ่านไปแล้วมาช่องที่สี่ ช่องที่สี่ชื่อ Oak Gaming Faster อะไรรู้ไหม อือฮึ เอ้ยใช่ลืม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 สกายเดียวทีเฮดเรายังไม่ได้อ่านเกี่ยวกับเลยนี่นะมันไม่มี มาโอ Gaming Faster กัน Stay with me Gaming Faster This channel is about version of game Start breaking video ไหม มีเสียงหมาเห่านอกบ้านด้วย โหหน้ามันมากไม่ใช่ละ เขาบอกว่าอยู่กับฉัน Gaming Faster ช่องช่องนี้จะเกี่ยวกับอะไรอะ เวอร์ชันเกมเราไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไร อ่ะมาดูคลิปกัน ตากับแม่ อ๋อ อืม อันนี้ extra spam but anti gaming faster and ประมาณนี้นะ คลิปแรก อืม แป๊บ แป๊บนึงนะ อ่ะ กลับมาละ Roblox อี พี ยี่สิบ Run Hard Mode Monday Morning Mystery เป็นอะไรที่ทำให้เครื่องเราค้างได้ห้าวิ อันนี้จริง เรื่องจริงๆอืม แล้วก็อะไรดีต่อ อืม คือแมวชาติชั่วกำลังจ้องหน้าผม
อืม เดี๋ยวนะ เออ จ้องอะไรวะเนี่ย จ้องหาอะไรวะ มองหน้าเหรอ
<laughs> แมวหาเรื่อง หาเรื่องแมว อืม ประมาณนี้นะ อ่ะ ลิงก์ ปั๊บ ช่องที่สี่เนาะ ช่องที่ห้า ฟีฟ่า มาติดตามช่อง มันติดตามด้วยนะ ลิงก์ข้างบนก็จะคืออันเดียวกัน อะตะ อะตะ ตาอมตะหรือไงวะ แป๊บนึงนะ อ่ะ มาต่อ ว้าว ลื่นจัง ตอนแรกเรานึกว่า เรามองตอนแรกเป็นไอ้นั่น
ได้กี่วัน
เรามองตอนแรกเป็นมุม อ่า ไอ้กล้องเล็งอะสโคปอะ
อ้าว พูดแทนแล้วเขา
ที่ไหนได้แมปโซ แซด โอ เนาะ เป็นแมปที่แหลกสำหรับเรา
โอ้ผมโคตรเก่งอะไม่ได้เล่นนานผมเก่งมากผม
มันไม่ได้เล่น
เขียน
เราเพิ่งเคยเล่น
เลือด
เมื่อเช้านี้เอง เป็นแมปที่แหลก ใช่แหลก
นักฆ่าอันดับโล
วิจารณ์ช่องพลสุดหล่อตรงไหนวะ นิสัยก็แย่
ซึ่งเรื่องสคริปต์เนี่ย แม้แต่คาร์ลอสกับบีเอ็มเขาก็ยังด่า
สั้นแต่ได้ใจความ
ใจผมแตกสลายฮะมึงใจผมแตกสลายออกเป็นละล้านชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียง และในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสียงเสียงมันก็ถูกบดจนกลายเป็นผุยผงไปแล้วล่ะฮะ ตายดูหน้าจอบัก
หน้าจอบักหันไม่ได้
หน้าจอบัก
บอกแล้วตาย ใครตายกันแน่ ซุปเปอร์ไอดอลอินโลบอก
笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
เบคอนนายไปทำโฆษณาตอนไหน โอ้ my god เบคอนใจเย็นๆ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ใช่เขาทำ speedrun ด้วย จูดี้ speedrun อี พี หนึ่ง แล้วเขาก็ทำ Funkin Friday ด้วยคลิปแรก อ่ะ ลิงก์ ปั๊บ ประมาณนี้นะสำหรับห้าคนเนาะ ก็จะมี ลอซ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ปังปอน Animation and Gaming สกายเลียว พี เอช แล้วก็โอ๊กเกมมิ่งซ่า เอโอ๊กเกมมิ่งฟัตเตอร์ แล้วก็ฟีฟ่าเนาะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะทุกคน อย่าลืมไปดูคลิป Among Us อันใหม่ด้วยนะ บ๊ายบาย